น้องจ้านี่คือแกงเห็ดฝีมือสาวพิกุลเด้อค่ะเด้อที่ไปเก็บกับพี่ใบบัวเนาะจ้าก็มีเห็ดผึ่งเกาลัดเห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง เห็ดนางฟ้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าดูจ้าหน้าตาน่ากินไหมคะพี่บัวแล้วก็จะเคลียร์ออกเนาะจ้าเพราะว่าติดหม้อพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าแกงเห็ดเสร็จแล้วตามด้วยตำซั่วเด้อจ้าพี่น้องจ้าตำซั่วใส่แครอทปลาร้านัวนัวพุ่นนะจ้าพี่น้องจ้าเมืองในโคกจ้าเจบัวก็ทำการควัดออกนะจ้ะพี่น้องจ้าเอาควัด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 แซ่บบ่พี่บัว
แซ่บ
ซิมไปเนาะ
อืม
พุ่นนะพี่น้องน่ากินบ่จ้า
ซิมแล้ว
สุดยอดเลย อย่าบอกใครเนาะค่ะ พี่น้องคะวูดเตอ
อืม ของคู่กันตัว
เนาะ นี่จ้าอาหารมื้อนี่พี่น้องคะนี่ค่ะ แกงเห็ดส้มตำหน่อไม้ลวกคะน้าลวกอุ้ยแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อมาเด้อกินข้าวจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพอกระสาพี่คุณคนเก่าคนเดิมแล้วก็พี่ใบบัวพี่บัวสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อ
บอก บอกท่านผู้ชมแน่เฮามีอหย่างกินบอกท่านผู้ชมแน่จ้า
มีมีอะไรมากมาย อะไรไม่เคยได้กินก็ได้กินจ้า
มีอะไรเมนูเมนูแนะนำท่านผู้ชมหน่อยค่ะ มีแกงเห็ดอะไรคะไปเก็บเห็ดอะไรมาวันนี้
แกงเห็ดเข็มทอง
เนาะเห็ดผึ่งเกาลัดร่วมกันไปเลยพี่น้องเมืองนอใหม่สดๆเลยค่ะ
ครั้งแรกที่ได้กินเห็ดเข็มทอง
เอากินเลยค่ะ อื
ปาดทีโด
มเธอ แกงเห็ดแม่นว่าคักแท้
นี่เบิ้ง
เส้นขนมจีน <laughs> เมืองได้จากเมือง
ตัดอยู่บ่นั้นบอกให้ตัด
บัวตันละ
แม่ม
นี่แหละ อุ้ยเมืองแกงเห็ดนัวอีหลีเห็ด
พอตักมันก็ กินลำบากด้วย
อืม แซ่บ
อันนี้สามเห็ดนะคะ สามเห็ด มีเห็ดเข็มทอง มีเห็ดเกาลัด มีเห็ดหูหนู
<laughs> หลายเห็ดว่าสัน
สามเห็ด อ้าวเรานึกว่าตัวมักซ้อนอันนั้น
เอออะไรก็ได้ อืม อืมเอาใหม่กรอบหวาน เออ
จะลดความอ้วนเด้อจ้าเด้อ อันเนี้ยจะลดความอ้วน
<laughs> สิลดความอ้วนอันกับข้าวเต็มโต๊ะพี่น้อง
อืม
ลดไปได้ดอกจ้า กินก่อนมื้ออื่นจังลด อืมสะอ่อนเนาะไหม
มื้อแรงก็ไม่กินไง กินแล้วแรงเลยนะ
อืม จับบ่
อืม
อู้เส้นขนมจีนค่ะเจ้า
อันนั้น อันนั้นเย็น อันนี้ร้อน
อืมแกงเห็ดพี่บัวซิมเห็ดอันนี้ยัง
อืม อืม
เป็นยังไงโอเคบ่
นี่เหรอ อืม กินอยู่สองคนบ่มีผู้กินนำเลย
ไผ่แมกกะลี่นะ
อืม
อืม เพิ่นบ่กินหรอกเด้อ แม็กเห็นเห็ดนี่แม็กแลนหนีโลด สองคนก็กินสองคนนี่แหละ
ฝรั่งคักๆเลย
อืม
มันฝรั่งลาว
<laughs> ยังเก็บอันเก่าบ่แล้วเลยของอันใหม่มาส่งอีกแล้วเต็มบ้านเลย อืม
ขายดีเนาะ
อืม
แต่เก็บไปว่ะ
เผ็ดบ่แกงเห็ดบ่เผ็ดดอกเนาะ
อืม
อืม
มันเป็นลื่นๆเนาะ
แซ่บบ่คะน่ะ
เฮ็ดเนาะอืม เป็นลื่นๆมันเป็น
ละลายในปากเลย
อืม
หนูว่ามันแซ่บดีเลยเห็ดเข็มทองอ่ะ
อืม
เก็บมาปุ๊บแกงปับสดๆเนาะ
อืม
สุดยอด หน่อไม้หวานประวันเขาใส่น้ำตาลลงไป
แต่เท่านี้ ถึงกินถึงให้แท้บุ กินให้มันสมใจอยากหน่อไม้เนี่ยนะ สมมันราคาแพง <laughs> เราก็กินเอาเพราะว่า ทรมานเจ้าของ มันบ่คุ้มไหม คันยามอยู่เมืองไทยยามเขาอยากเลยก็อดบ่ได้กินหน่อนึงหน่อไม้ไร่นะ
อืม
หน่อในดินนะ กินหน่อเดียว อีกอาทิตย์หน้าหือเดือนนึงค่อยกินเทื่อนึง
ใครเหรอ
อืม เขาว่ามันเป็นมีสารเองก็บ่รู้ หน่อไม้อะ
ว่าแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บป่ะพี่บัว
ครับ
กันเฮ็ดสุดยอด เดี๋ยวสาวPiKunกับพี่ใบบัวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ